เขาจะขึ้นไป้รเจ้าต่างข <ừ ừ. S 2> องบุขอบคุณนะั้นรอขอบคุณที่มาจัม่จยเกเอาม่จะเลเอา

อันนี้กับสาแพงเป็นลูกเสาลยงก่อนพิ้นไปแพ่บาแก่ทำอาโมบนเดอพ่อต่มีอ่ะเากนันเราพื้นเลยแพ้คือนั่นนะกปยุนะเออเปนยุนะเป็นเลียงเป็ดใช่พื้นตึงเนเรียงเป็ดงานหรกงามื่อเงินเงินตาเงิตาในงานหพิ่นกำลังจัดแจงงาเมียรพื้นะะเลาะ้กวรใช่หอกปาน

มาฝงนี่ปวานานมาประเด็นด้วงฝรั่ท้าอย่างลงรั่งทาท้งครัวเนาะพี่น้องบา้าแขกสิทธ่าไปเบิ่งครัวเนหะ็นเนาะบนเห็ดอยู่เห็ดกินากนนนางราากงานคนยังหมลายบ้าแขกข้ามาแต่เ้าโค้ เดียมองเพิ่นเห็ดยู่เห็ดกินนขั you, you วเพิ่นเนาะหมอน้ำหนากระปุ้นเพิ่นพี่นองเป็นตะกินขนาดาน้ำแดงเป้งๆแล้วฮะเป็นตะแซ่บขนาดนี่ <tr ull ing> พี่เพิ่นเป็นแม่ขัวเนะ <tr ull ing> เพ็ดน,นำกระปุ้น กูจะแซ่บขนาดเต้ยน้ำหยางบ่อร์นี่นะน้ำไก่น้ำไก่พี่น้องกูจะกินถาเบิ้งเด้อยเปล่าแก่กิจกินน่ะกระปุ้นเห็นเบิ้งกูจะมองเพิ่นล่างถัวยล้่างจานพี่น้องสาวาททุ่นเพิ่นล่างพักพี่น้อง สบายดีพี่น้องนหคกว่าสบายดีพี่น้องสบายดีเข่งใส่ถวยปเพิ่กับพี่น้องเข่งไหมขังว่าจะโตกัหนึ่งนะเด็กๆมาในงานเนาะที่แต่ลูกหลาน สวัสดีอยู่ในสตตนลิงนะวันนี้ไปกินเขาพี่น้องมาแขกจะไปกินเขา ามากินขาวสิท่ายันเขาไปกินมามาพี่น้องมากินขาวน้ากันเด้อบ้าแข่์สกินขาวแล้วมันน,นี่บ้าวดวงผมมาน้ากันเนยตากล้องของบา้แนะาแข่์สกินแบบนด้นะภาพที่ปากคือบ้าออกวะฮะ <c oughs> <c oughs> เอาออกแล้วก็ความผิดปาก์นะน่าเอินพี่นั่งนะด้วยเอินกินลาบซีนพี่นั่งมีต้มไม่ลาบลาบซุกลาบดิบแก่ว ถ้าเป็นงานก็ซิมีพอประมาณนี้นะบันนอกบันนาครับว่ <c oughs> บาดวงกินอแตาเลี่บเด้ที่นั่งเด้เดี๋ยวว่าแขกจะก,กินน้ำ้ังให้ว่ดดวงกินก่อนออกจากบ้านมากยังม่ไล้กินเข่าได้น,นี่มากินข้าอยู่งานกินหลายๆได้ดวง กินกินแตแซ่บแท้พักไ่เพ um. ิ uh ่น huh. จ well, yeah. ัดงานอยู่แต่กองบุญอยู่เงืนเนะ đây mà cứ suy tưởng là tôi không nhận được quả bùn má tưng, ơi nhìm nhìm ngắm đỡ vào đuồng này, khảo cái lên à han thế nào, ừ, sẹp ถ้าสิกินใสว่ามนันก็นซื้อต้มเลยแซ่บมากินมันลายแี่บโบแซ่บแซ่บนานะไม่หมดที่ได้กินข้าเศร้า พเพราะก็เจ้าแบบรังมาก,ก็ได้ที่ขอบุญ่ะมาได้เป็นอัเป็นกบบที่นันก หนึ่งบเปียกแค่สื่อถึงจุดนน้นนนนะฮาว่าคอยบอุแมเนคน,นแบบนัน้นอ่าจัดมาันตอนแรก lên nào có quần hơn cả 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 say nhá nghe wa nồng cay

มันมีแต่ภาษาละสารามันจนีร่มีนี่นีดิ่ได้ไม่ดไม่มีเมีงกรพุ้นพ่นะขนมจีนไดกินัน มันจะแซ่บอยู่แล้วมีกรเค้บอกมีการเค็มังบอแซบดวยเมควาบันแซ่บเด้อเปนน้ำข้นแซ่บ เป็นอยน่บ้านนิดดยสิบ่าบ้านเอาน้ำหมักข้าวมาหายไมสิบคือคากป้อมแรงเจ้าเอาน้ามักข้าวมาบ้าเกบแรงแล้วจัดนักจัดเต็มหัวก็มั่วขึ้นมั่วขึ้นจะจะเป็นอะไรจะมาเก้อวนวันย ยกเสรแลน้ะพี่นั่งนเนาะข้านใหญ่งๆเบรเนาะอ่าขาวหญ่เสี่ยวขาวหญ่ง จะเสียวที่เจ้าก็แค่นั้นเนาะน้ำฝนก็คุ้นขุดป็นใกล้เป็นชาวถูยากเพราคุณนะเนี่ ปลางระดั่น้ง

เฮาจะคือตะกินบ่โอคเพื่อนกำลังจัดแจงของบุญนะพี่นังเอาอันนี้นี่ยพาห้อของบุญมาเพื่อนขาเ้าห้องห้อกับกระชายไลูกห้อห้องของบุญไม่เข้ามนหรอเล่นดอกไม่เนกำลังจัดแจงของบุญยนนเงินกันเนาะเงอนก็จะเป็นเงอนเงินไม่ ตะกี้ตกีจะมีต่เงินแบบนี้ตนะุกาเอ,าอเา็จัดจัดละบอได้ยอันนั่นบอกอ <c oughs> จัดละบอได้ยอันกองบุบน้นบอกเฮเทสึงกองแบบนี้บอก บดได้ใส่เม้งใช่ไหมบ่มันใช่บ่ได้เม้งอันไหนเขาต้องใช่พวกโต๊ะตังนี่มันได้เอาวัดเห็นบ่เออเห็นบ่ลงมามากลางนั่งแน่นอนเดีวเขาพิจารควองวัดได้น่ะอืเป็นให้ชาวบ้านดื่มช่าบูชาลอยนึงก็ได้คลองอันเข้ามาที่เป็นประโยชน์เหมือนเด้เขาได้ใช่เขาก็ได้พระาต่อไปอาตุตังหมดได้ไลยเลยเด้สีบ่บ่มีเม้งเนาะพี่น้องประเทศเป็นกล่องเป็นกล่องแต่การ์ตูนนี้ก็ให้เป็นกล่องไว้ มอดเขาซื้อมาน่ะต้องกระตู้ต้องแบบตู้ชาได้ในวัดเหนชาวบ้านก็ดืมกันไปใช้ก็ได้ใช้พวกนี้ก็เอาไปทีที่คนกระไฮครับบูอยากบูชาลอยนึงก็แล้วแต่หาที่บายก็แล้วแต่ของไทยแล้วนี่ประโยชน์เ่นนนวาาๆถ้าเป็นบ้านมันตั้งกันเนาะเม้งน่ยมันมันนั่งกับ่ได้เหญ่ได้เห็นบ่ปุ๋งเขาถือมากเนี่ยเพิ่มเพิ่มเอาเนี่ยเอาแบบใส่ได้เอาแบบใส่ได้เนาะเอาแบบใส่ได้ ก็แล้วเตียงตังนี่เราเตียงน่อยเม่นน้อยๆท่านทำเม่นเป็นคือเตียงน้องแกได้ใครนาได้คืตะกี้นะนะมือนี่เม่นเขาซื้นน้องไขว้ได้เล่นเป็นกล่องเลยพี่น้องเป็นจัดแจงเลยหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องสี่กล่องพี่น้องนี่กล่องบนอยู่สี่กล่อง

อยากถามเมื่อวานี่แบบนี้เพิ่นเอิ้นว่ากล่องบุญบ้านเพิ่นเพิ่นจัดแบบนี้เนาะบ่ได้ใส่เมงน้องบ้าแกคือตาลงกลางเนาะเดี๋ยวมาอย่านั่งนะแดงๆเนี่ยที่น้องที่ไมาเอาที่ไมาเอามากก่นั่ง เมื่อกะในสวนเพิ่นคอนเพลินมาขันยิ่บ่ได้บ่มากบ่สุกมันบ่ได้ได้ดอกเบิ่งนึตระแดงมีบ่ดินั่นๆๆดวงดินั่นแดงๆนั่นดิน่ะเอาไม่นี่นี่เออเอาแน่นแล้วเอาเมื่อการหมากยันางพุ่มมักง่ายนังเพิ่นพี่น้อง คอน้ำเพิ่นแล้วจะค้องเอาโลดเออหมากหมากมันตายดำๆเลยก็เอาโลดด้วงโอ้โหเดียแคสั่พุ่ม,ามาเน่ยมังพินบักใไงนนัน นี่นี่อามันก้อนก็อนอ่านุดตัวแดงดๆนี่นะเทองบักบัวเทิงพ่นมักซูงนึงสิว่าบัวเทิงขึ้นไปละบัน

ดวงพี่น้าเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้เนะาะบ่าแก่กันคิดได้อำลาพระจัก,ก,ก,กรผากคนไล่ต้นแซ่บ่าแก่กันได้อขอขอบใจงานบุญสีจบลงเพียงเท่านี่นะ